เกิดอุบัติเหตุครับแล้วครับ เราคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกแล้วเขาก็คิดว่าเขาครับเป็นฝ่ายถูกครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ หนึ่งครับแน่นอนครับว่า อย่าพึ่งครับเคลื่อนรถออกจากที่เกิดเหตุครับยกเว้นแต่ว่าครับมีเจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าให้เราเลื่อนครับเพื่อให้เดินทางสัญจรได้สะดวกขึ้นครับ สองครับเราจดครับที่อยู่ครับของ คู่กรณีครับหรือว่าจดครับทะเบียนของคู่กรณีไว้ครับและที่สำคัญครับถ้ามีพยานรู้เห็นครับจดเอาไว้ด้วยครับ ทีนี้ครับช่วงที่ เราครับรอเจ้าหน้าที่เขามาเปิดเคลมให้ครับ ใช้ความครับมีสติครับ ค่อยๆคุยค่อยๆจากันครับ รอเจ้าหน้าที่มาคุยกันดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเถียงกันครับ มีแต่จะทำให้ครับเรื่องรุนแรงขึ้นไปมากกว่าเดิมครับอาจจะเกิดเรื่องของทะเลาะวิวาทขึ้นมาได้ครับ และข้อสุดท้ายครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ครับเขา สรุปว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะครับ เขาเขาก็จะออกใบเคลมให้ครับทีนี้เราก็นำใบเคลมของเราครับไปติดต่อที่อู่หรือศูนย์บริการนะครับที่เราติดต่อกับทางบริษัทไว้ครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับ จะนำคำถามทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ